สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ต้อนรับทุกคนเข้าสู่SUZUKI THE KOP END นะ
ครับผม
วันนี้เสียงอาจจะ ไม่อ่านแหละเสียงไม่มี
คือผลพวงมาจากเกมล่าสุด
เกมล่าสุดเลย
ในลูกสุดท้ายใช่ไหมที่เทรนต์ยิง
โอ้ที่เทนยิงเข้าไปนี่แหกปากเรียบร้อยทีนี้ไปเลย
<laughs> ไปเลย
นะฮะไม่รู้จะกลับมาเมื่อไหร่เหมือนกันนะ
<laughs>
ก็เอาเป็นว่าขออภัยไว้ล่วงหน้านะเสียงอาจจะฟังดูแล้วมันแหม มันรำคาญหูนิดหน่อย
ไม่หรอก
นะครับก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาผลการแข่งขันคืนนี้
ครับ
มาเป็นเครื่องเยียวยา
สนับสนุนโดย Suzuki Triple Bonus Deal ธนาคารกสิกรไทยบริการทุกระดับประทับใจ รถจักรยานยนต์ Alpha Volantis โดดเด่นทุกความเป็นคุณ Body Bag เลซูกา หอมจัดเข้มจริง อร่อยต้องลอง
แต่อย่าให้เป็นเหมือนเกมกับฟูลแลมนะไม่งั้นจะหนักกว่าเดิมอีกนะ
นะ จริงด้วยนะครับ ตี 2:45 นาทีใช่ไหมเอ้ยตี
<laughs> ตีสองครึ่งครับ
2:30 ตี 2:30คืนนี้นะครับก็ลิเวอร์พูลของเราก็จะไปเยือนเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด
ครับผม
จังหวะดีเหลือเกินเขาเปลี่ยนโค้ชพอดีเลย
ดีหรือไม่ดีเนี่ยมันมองได้สองมุมนะ
เจอบอลเปลี่ยนโค้ชอีกแล้ว นะครับเป็นยังไงบ้างเกมนี้
ครับ ก็เยอร์เกนคล็อปเนี่ยอัปเดตก่อนเกมเนี่ยเรื่องของตัวผู้เล่นบาดเจ็บหน้าเดิมๆอย่างเตียโก้ไม่อยู่แน่นอน
อ่า อ่า
แอนดรูโรเบร์ตสัน
นะฮะ
แน่นอนแล้วก็อาริซง
อืม
สามตัวนี้ก็คือไม่อยู่รวมถึงเดียโก้โชต้าแต่โชต้าเนี่ยคล็อปบอกแย้มๆเหมือนกันนะว่าอาการบาดเจ็บไม่ได้รุนแรงอะไรมากเท่าไหร่
อ๋อ
คือแบบกลับมาซ้อมได้แล้ววิ่งได้แบบเบาๆแต่เกมในเจอกับเชฟยูไนเต็ดอ่ะ
อ่า อ่า
ไม่พร้อมแน่นอน
ไม่พร้อมแน่
ใช่ครับส่วนโชมาติปอันนี้หลายคนตั้งคำถามว่าเฮ้ยเพราะยังไม่มีข่าวออกมาว่าเขาบาดเจ็บ
ครับ
ตรงไหนรุนแรงหรือเปล่าแต่เขาบอกว่าคงไม่ได้เร็วๆนี้เนี่ยที่มาติปจะกลับมา
อ่า ไม่ใช่เร็วๆนี้ เออ
ครับ
อาจจะพักยาวนะไม่แน่รวมถึงไบเซติชคนหนึ่งก็ยังไม่กลับมา
ใช่ ใช่อีกคนหนึ่ง ครับผม
<coughs> ทีนี้ โอเคแหละตัวเจ็บก็ส่วนหนึ่งนะแต่ว่าตัวผู้เล่นที่สามารถจัดลงสนามได้ก็ยังมีให้เลือกเยอะแหละ
ครับ
โอเค
ครับผม
อย่างโดยเฉพาะในเกมรุกเนี่ย ใช่ไหมก็ปรับได้กองกลางตอนนี้ก็ลงตัว
อืม ใช่โห
นะครับไม่มีไบเซติชไม่มีติอาโก้
อืม
แต่ว่าโอ้โหขุมกำลังก็ยังเหลือเฟือนะ
ครับ
อลิซิสแมลิสเตอร์เคอร์ติสโจนส์โดมินิกโซโบสไล
ครับ
วัตารุเอนโด
ฮาเวียร์เลียดอีก
ไลอันกาเฟนแบกฮาวิเอเลียต
6 คน
6คนนี้ก็หมุนลงได้ตัวจริงตัวสำรองแล้วอะ
ใช่ครับ
ถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อยู่ที่ว่าคล็อปจะใช้ใคร
อืม อืม
ถ้าว่ากันด้วยฟอร์มเนี่ยก็น่าสนใจว่าโซโบสไลซึ่งฟอร์มเหมือนจะ drop ไปเนี่ย
อืม
คืนนี้จะได้เล่นตัวจริงไหม
ครับ
นี่ก็น่าสนใจนะหรือว่าเคอร์ติสโจนส์ฮาวิเอเลียตจะได้ใช้งานไหม
ใช่ครับ อืม
วัตารุเอนโดนัดล่าสุด <coughs> ลงสนามมาแล้วเล่นได้อย่างยอดเยี่ยม
อืม
จะเล่นตัวจริงไหม
ครับ
โอ้โหมีหลายจุดที่น่าคุยเพราะว่า เอาจุดนี้ก่อนเลย การลงสนามของวาตารุเอนโดถ้าเขาเล่นก็เท่ากับว่ามันส่งผลกระทบชิ่งถึงแม็กลิสเตอร์ด้วย
ใช่
ก็จะขยับขึ้นไปเล่นตัวที่บน
รวมถึง แล้วเท่ากับว่า กราเฟนแบกหรือว่าโซโบสไลต้องหลุดคนหนึ่งนะ
อาจจะหลุดคนนึง
ใช่
หรือครอปยังมองว่าเอนโดสำรองไปก่อนนะก็ต้องลุ้นกัน
ครับ
นะครับทีนี้ค่อยๆไล่เรียงกันไปเนี่ยผลงานของลิเวอร์พูลเนี่ยในช่วงหลังๆก็โอเคแพ้ล่าสุดก็แพ้ตูลูส
ครับผม
ซึ่งมันไม่ได้ว่าซีเรียสอะไรนัก
ใช่ ครับ
นะแต่ว่าในภาพรวมแล้วก็ถือว่า อยู่ในระดับลุ้นแชมป์อยู่นะพรีเมียร์ลีกอ่ะ
ใช่
เพราะว่าเพิ่งจะแพ้ไปแค่ก็แพ้สเปอร์สใช่ไหม
แพ้สักนัดเดียวอืม
ส่วนเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดเนี่ยโอ้โห ยิ่งเล่นก็ยิ่งเห็นว่าหนัก
ใช่ครับเรื่องของทั้งมีเขามีปัญหาเรื่องของเกมรุกยิงประตูได้น้อยยิงได้5ประตูเองอะตอนนี้แล้วก็
ใช่ ห้าเองเหรอโอ้โห
5ประตูพี่กุยเอ้ยไม่5ประตู10 11ประตูขออภัยแต่เสียประตูเนี่ยเยอะ
11 ประตู เสียเยอะ
39 ลูกจาก 14เกม
อ่า อ่าฮะ
โอ้ก็หนักๆก็ไปเสียที่เจอกับนิวคาสเซิลนะ
อ่าก็เกมล่าสุดก็แพ้ 5-0 แพ้เบอร์ลี่สำหรับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด
โอ้ใช่ไปเยือน
แล้วก็ต้องมีการเปลี่ยนโค้ชเรียบร้อยก็ไปดึงเอาคริสไวเดอร์ซึ่งเคยคุมทีมอยู่
ครับ ก็
5 ปีนะ
ใช่โอ้โหเป็นคนที่พาเชฟยูขึ้นมาเลื่อนชั้นนั่นแหละ
อ่า ขึ้นมาแล้วก็หล่นลงไปนะครับ
อืม อืม
เพราะฉะนั้นมาตรฐานของเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดฤดูกาลนี้มันก็ เห็นตามตารางคะแนนเลย
ครับ
นะทีนี้ พูดถึงตัวผู้เล่นที่คาดว่าจะลงสนามเนี่ย
อืม
มันก็น่าคิดเพราะว่าช่วงนี้ลิเวอร์พูลก็เตะต่อเนื่องนะ
ครับ
จะมีการหมุนเวียนตัวผู้เล่นไหม ที่คาดเนี่ยคิดว่าเป็นยังไง
ผมว่ามีในเรื่องของเกมรับแล้วก็กองกลาง
เกมรับ กองกลาง
เชฟยูไนเต็ดอะ แน่นอนเขามารับอยู่แล้วแล้วเขาก็จะอาศัยจังหวะการเล่นบอลยาวหรือในการเล่นลูก
อืม
set piece ที่จะโจมตีลิเวอร์พูลจุดนี้ผมมองว่าลิเวอร์พูลน่าจะมีตัวที่มีสรีระดีมีความแข็งแกร่งที่จะมารับมือตรงนี้แบ็กซ้ายอ่ะผมมองว่าโจโกเมสมีโอกาสเลยนะที่จะมาเล่นแทนคอสตาซิมิกาส
อืม อ่า อืม
ด้วยเรื่องของโปรแกรมนี่แหละเพราะโปรแกรมช่วงนี้เตะถี่แล้วก็
อ่า
ในการรับมือลูกความแข็งแกร่งของเชฟยู
อืม
รวมถึงกองกลางผมว่าโซโบสไล มีสิทธิ์นั่งสำรองไปก่อนวันนี้แล้วก็เอาตัวที่
อ่า
อย่างกราเฟนแบร์กมีโอกาสได้ลงเพราะว่าสรีระดี
อ่าอ่า
รวมถึง แม็กอลิสเตอร์ผมว่าตัวนี้ขาดไม่ได้ถึงแม้ต่อเขาจะให้เล่นหมายเลข6ที่เขาไม่ถนัดแต่เขายังมีบทบาทมีอิทธิพลต่อการยืนกลางของลิเวอร์พูลส่วนที่เหลือแนวรับอ่ะย้อนมาที่แนวรับเซนเตอร์ฮาฟก็ฟันไดแน่นอนหนึ่งคน
อ่า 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 ยืนพื้น ฟันไดโคนาเต้
ใช่เพราะว่าถ้าเอาโกเมสไปเล่นแบ็กซ้ายก็ต้องเป็นโกนาเต้เนี่ยแหละส่วนแบ็กขวาก็ไม่มีใครไปแย่งตำแหน่งนี้ของเขาได้เทรนต์
อ่า เทรน อ่า อ่า ก็อาจจะเป็นสูตรนี้นะครับหรือว่าจะเป็น
ครับ
แนวอื่นนี่อันนี้น่าคิด
อืม
นะครับก็แล้วแต่การคาดเดา
ครับ
แล้วแต่การคาดเดาข้างหน้าก็น่าสนใจว่า ดาร์วินนูนเยส จะเล่นตัวจริงไหม
อืม
หรือว่าจะเป็นคักโป
ครับ
อีกตำแหน่งหนึ่งด้านซ้ายก็น่าจะยืนพื้นว่าหลุยส์ดิอาซ
อืม
หรือว่าจะพลิกโผดิอาซไปนั่งเอาโยกเอานูนเยสไปเล่นซ้ายคักโปเล่นหน้าก็มันก็เป็นไปได้หมด
อืมก็เป็นไปได้ ใช่ครับ
ใช่ไหมนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ก็น่าสนใจนะ
อืม ครับผม
อันนี้ <coughs> ในแง่ว่าเจอบอลเปลี่ยนโค้ชเราต้องไปเยือนเขาเนี่ยความอันตรายมันเป็นยังไงบ้างเกมนี้
โอ้โหก็แน่นอน สิ่งที่ทีมงานลิเวอร์พูลวิเคราะห์กันมา ก่อนหน้านี้เนี่ยมันไม่ได้ใช้เลยเพราะว่ามันมีการปรับเปลี่ยนเรื่องของ ผู้จัดการทีมไง
อ่า
แผนการเล่นก็คงจะไม่ต่างจากเดิมมากหรอกแต่ก็อาจจะมีการปรับเปลี่ยนบ้างเพราะคริสไวเดอร์ตอนที่เขาคุมพรีเมียร์ลีกอะแผนของเขาคือการใช้แบ็ควิ่งตัดข้างสองข้างนะจะมีพวกจอร์จบอลดอกคริสบาแชมนะใครจำกันได้เขาจะวิ่งแบบตัดลายสวยๆหลายครั้งเลยแต่คราวเนี้ย
อ่า อ่า อืม อ่า
ด้วยนักเตะ ที่เชฟยูมาเล่นมาก่อนแล้วถ้าจะให้เปลี่ยนแผนพัดจับพลัดจับผลูเปลี่ยนเลยมันก็เป็นไปได้ยาก
อ่า
ก็ถามว่ามีปัญหาไหมมันก็มีนิดนึงแต่เรื่องของคุณภาพลิเวอร์พูลผมว่าลิเวอร์พูลเอาอยู่
อืม
อยู่ที่ว่าอย่าให้ตัวเองสร้างความกดดันให้กับตัวเองแล้วก็ไม่พลาดง่ายๆส่วน
อืม
ปัญหาเรื่องของผู้รักษาประตูที่มีข้อวิจารณ์อะไรมามากอะคล็อปพูดถึงเคเลเฮอร์เหมือนกัน
อ่า
บอกว่า ไอ้จริงๆเคเลเฮอร์เนี่ยก็เป็นผู้รักษาประตูที่ดีนะแต่เขาเหมือนคาดหวังว่าเคเลเฮอร์จะทำได้ในเรื่องของการออกมาตัดบอลเรื่องของการเล่นบอลกับเท้าเขาคงไม่ได้คาดหวังว่าจะเซฟสวยๆแบบอลิซงหรอกเพราะว่า
อืม อ่า
คุณภาพก็มันก็อย่างที่เรารู้กันอยู่แล้วแต่เขาอยากให้
เออ
เคเลเฮอร์เนี่ย เหมาะกับ สิ่งที่ทีมเนี่ยต้องรับมือกับการเล่นลูกโต้กลับอะไรเงี้ยเพราะเขาเป็นคนที่อ่านจังหวะเก่งแล้วก็ใช้บอลกับเท้าดีแล้วอลิซงก็พูดถึงเคเลเฮอร์เหมือนกันว่าลูกที่เสียประตู
อืม อ่า อ่า อ่า
ลูกสองที่เจอกับฟูลแลม
อ่า
คือผู้รักษาประตูของลิเวอร์พูลสองคนนี้สไตล์คล้ายๆกันก็คือชอบออกมาเล่นกับบอลก็คือมาตัดบอลจังหวะนั้นน่ะถ้าเตเต้จับบอลก่อนก็มีโอกาสที่เคเลเฮอร์จะมาบล็อกหรือมาทำได้ใช่แต่
อ่า จะป้องกันได้แต่เกเต้เขายิงเร็ว
ใช่แต่ยิงเร็ว
เขาดีดดีดเลยข้างทางด้านหักข้ออ่ะ
ใช่มัน
อ่า
อลิซงก็บอกถ้าเป็นเขาคือเขาอธิบายกับคล็อปว่าทำไมเสียประตูนี้ถ้าเป็นเขาก็อาจจะเสียประตูเหมือนกันก็ได้เพราะว่าเล่นคล้ายๆกันก็คือออกมาอย่างเงี้ย
อืมอืม
ก็เรื่องของผู้รักษาประตูไม่ต้องเป็นห่วงมากหรอกเพราะว่า
อืม
จริงๆอลิซงเดี๋ยวก็กลับมาแล้วน่าจะแดงเดือดทันแดงเดือดช่วงนี้ต้องให้กำลังใจเคเลเฮอร์ต่อไป
อืม อ่า ใช่ใช่
อืม
นะครับอ่ะ ก็ เราคาดเดาลูกเกมยากเหมือนกันนะ
ครับ
เพราะว่าอย่างเกมเมื่อคืนเนี้ยอาร์เซนอลก็เกือบเกือบแย่ในการไปเยือนลูตันนะใช่ไหม
เกือบใช่ ครับ
ก่อนเกมก็คิดว่าจะน่าจะชนะได้ไม่ยาก
อืม
เนี่ยการที่เกมมันเตะติดกันต่อเนื่องแล้วต้องไปเยือน
ครับ
มันไม่ใช่ง่ายๆเลยนะ
อืม
แล้วก็อย่างน้อยๆเนี่ยเราก็มี มีสิ่งที่เราได้เห็นแล้วในเกมกับฟูลแลมก็เกือบแย่ เพราะฉะนั้นเนี่ยเกมคืนนี้ก็อาจจะต้องส่งใจช่วยไปให้เยอะๆแล้วก็
อืม ครับ
หวังว่า เกมมันจะเรียกว่าเข้าล็อกเข้าทางบุกแล้วทำประตูได้
อืม อืม
ยิงประตูได้เร็วมันก็จะคลายความกดดันไปได้
ครับ ใช่
ดาร์วินนูนเยสนะถ้าเล่นได้แบบครึ่งหลังของเกมที่แล้วเนี่ยก็โอเคนะ
อืม
แบบมันก็ยังดูว่าอยู่ในเกม
ครับ
นะก็มีหลายหลายเรื่องที่น่าลุ้นแหละ อย่างน้อยลุ้นให้ดาร์วินนูนเยสทำประตูได้เนี่ยมันก็เป็นการลุ้นอย่างหนึ่งนะเอาใจช่วยเขานะครับอ่ะ
อืม ครับ อืม
มีประเด็นไหนเพิ่มเติมไหมฮอส
ก็
เกมนี้
ถ้าเรื่องของไปย้อนไปดูสถิติล่าสุดครับพี่กุยที่เจอกันก็ต้องย้อนไปปี
อ่า
2020 21
อ่า
2ฤดูกาลที่แล้ว เราบุกไปชนะเชฟยูที่บรัมโมเรน 2-0 แล้วก็ชนะในบ้าน 2-1 ก็เท่ากับว่า ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรมากหรอก2การเจอกับเชฟยูในครั้งล่าสุดส่วนครั้งนี้เชฟยูด้วยมาตรฐานด้วยผลงานมันก็บ่งบอกแล้วว่าเขา อาจจะยังไม่พร้อมเท่าไหร่สำหรับการเล่นลีกสูงสุดของอังกฤษ
อ่า
ก็ไม่น่าเป็นงานยากของลิเวอร์พูลอยู่ที่ว่าเราลุ้นกันว่าใครจะลงดีกว่า
เออ
เพราะว่าโปรแกรมต่อจากนี้มันหนักมากๆเดี๋ยวเพราะว่าวันเสาร์เราก็เตะคู่แรก
อ่า คริสตัลพาเลซ
กลางสัปดาห์หน้าก็มียูโรป้าอีก
อ่า
มัน เรียกว่าเราลุ้นให้นักเตะอยู่ในสภาพความฟิตที่ดีที่สุดแล้วกันเพราะเรื่องของผลการแข่งขัน
อ่า
ไม่ใช่เรื่องยากสำหรับลิเวอร์พูลเลยในการเจอกับเชฟยู
นะเอาละ ก็ส่งใจเชียร์กันไปนะครับไปถึงบรามอลเลนนะ
ครับ ครับผม
ครับคืนวันนี้นะครับ 2:30 เรามีนัดกัน
ครับ
แล้ว พรุ่งนี้ก็คงจะได้มาเก็บตกในประเด็นต่างๆกันนะครับวันนี้
ครับผม
ก็คงจะเรียกว่าหมดในเรื่องของประเด็นที่พูดคุยกันก็ฝากไว้อีกนิดนึง
ครับ อืม
นะครับสำหรับ คู่มือ PremierLeague แล้วก็คู่มือลีกใหญ่ๆของยุโรปรวมถึงโปสเตอร์นะครับ
ครับ ครับผม
ทาง Siamsport ก็ผลิตออกมาก็เช่นเดียวกับหนังสือพิมพ์รายวัน
ครับ
นะฮะทั้งกีฬาสยามรายวันแล้วก็สปอร์ตพูล X นะครับก็ฝากกันไว้ด้วยนะฮะ
อืม ครับผม แล้วก็รายการสยามกีฬาเดลี่ใช่ไหมคุณพี่กุย
สยามกีฬาเดลี่ก็ จันทร์ถึงศุกร์นะครับเที่ยงตรงนะครับก็เป็นรายการข่าวนะครับแต่ว่าเป็นข่าวแบบลักษณะเหมือนเล่าข่าว
เหมือนเดิม อืม
แล้วก็เป็นข่าวกีฬาเรียกว่า ทั่วไปเลยนะครับไม่ได้เจาะจงแค่ฟุตบอลนอกนะครับเพราะนั้นก็
อืม ครับ
ฝากกันไว้ด้วยนะครับทาง YouTube ของ Siamsport
ครับผม
แล้วก็ YouTube กับ Facebook ของสยามกีฬา
ใช่ครับแล้วก็ตอนนี้นะครับเปิดจำหน่ายบัตรแล้วนะครับการแข่งขันฟุตบอลไทยประกันชีวิตเจลีกเอเชียชาเลนจ์ Power by Meiji Yasuda นะครับซึ่งเสาร์เนี้ยจะเตะแล้วก็ตอนนี้
ใช่
มีจำหน่ายบัตรที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขาก็บัตรเนี่ยมีราคาตั้งแต่ 200 220 260 แล้วก็ 300 นะครับ ซึ่งจะแข่งขันในวันเสาร์นี้เวลา 18:05 น.ก็เป็นการเจอกันระหว่างเมืองทองยูไนเต็ดเล่นที่ทันเดอร์โดมสเตเดียมเจอกับคอนซาโดเล่ซัปโปโรก็ถือว่าเป็น
อืม
เกมที่น่าดูนะเพราะว่าเป็นเหมือนเป็นการวัดคุณภาพนักเตะไทยวัดกับคุณภาพของนักเตะระดับเจลีก
น่าดู ใช่ใช่นะครับก็นี่แหละก็ยกเขายกทีมมาเลยเพราะว่าบอลมันปิดฤดูกาลละ
ครับผม ใช่แล้วเช็คสุประโชคก็มาด้วยเหมือนกัน
มาด้วยนะครับก็ฝากไว้
ครับผม
นะครับเป็นรายการดีๆที่ทางเจลีกนะครับส่งทีมมาเดี๋ยวเดือนกุมภาพันธ์ก็มีอีกคู่หนึ่ง
ครับ ใช่ก็เป็น BG ปทุมยูไนเต็ดเจอกับเซเลโซโอซาก้าส่วนเรื่องของการแข่งขันเวลาการแข่งขันเนี่ยก็รอประกาศจากทางเจลีกกันอีกที
อ่า ใช่ ใช่นะครับเอาละ ท้ายรายการวันนี้นะครับขอขอบคุณผู้สนับสนุนของเรานะครับ Suzuki Triple Bonus Deal
Suzuki Triple Bonus Deal Suzuki จัดหนักจัดเต็มมอบโบนัสใหญ่ให้ถึง 3 ต่อ กับแคมเปญสุดพิเศษส่งท้ายปี Suzuki Triple Bonus Deal ออกรถยนต์ Suzuki วันนี้ สุดพิเศษให้สูงสุดถึง 3 ต่อ ต่อที่ 1 ผ่อนสบายๆ เพราะ Suzuki ช่วยผ่อนนานสูงสุดถึง 2 ปี ต่อที่ 2 มอบส่วนลดเพิ่ม 15,000 บาทสำหรับข้าราชการ พนักงานรัฐวิสาหกิจ บุคลากรทางการแพทย์ และเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียน ต่อที่ 3 มอบดอกเบี้ยสุดพิเศษสำหรับพนักงานเงินเดือน ข้าราชการ และพนักงานรัฐวิสาหกิจ ดีลจัดเต็มแบบนี้เฉพาะวันที่ 1 ตุลาคมถึง 31 ธันวาคม 2566 เท่านั้น รายละเอียดติดตามเพิ่มเติมได้ที่ www.suzuki.co.th หรือสอบถามได้ที่โชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศ
ธนาคารกสิกรไทยบริการทุกระดับประทับใจ
K-Bank ชวนคนไทยอัปเดตสติป้องกันสตางค์ทุกวันนี้มิจฉาชีพเปลี่ยนรูปแบบการหลอกลวงอยู่ตลอดเวลา เพื่อรู้เท่าทันเคสกลโกงต่างๆ และวิธีป้องกันตัวเอง เช่น กู้เงินจากนายหน้าเถื่อน ไม่ได้เงินแถมเป็นหนี้ คลิกลิงก์แปลก เสี่ยงเงินหมดบัญชี ขายบัญชีม้า มีความผิดมีโทษตามกฎหมาย romance scam หลอกให้รักแล้วลวงเงิน สินค้าถูกโอเวอร์เกินจริง ไม่ได้ของแถมเสียเงิน ทาง K-Bank ได้รวบรวมเอาไว้ด้วยสารานุโกง อัปเดตสติป้องกันสตางค์ติดตามรายละเอียด หรือแจ้งเหตุภัยจากมิจฉาชีพที่ Line Official KBank Live หรือโทร 02 888 8888
รถจักรยานยนต์ Alpha Volantis โดดเด่นทุกความเป็นคุณ Horizon 300 รถจักรยานยนต์พรีเมียม automatic รุ่นแรก ที่สุดของสมรรถนะและดีไซน์ที่ลงตัว ในแบบ Urban Premium Scooter จาก Alpha Volantis Alpha V Special Offer พบกับข้อเสนอสุดพิเศษแห่งปี เป็นเจ้าของรถจักรยานยนต์ Alpha Volantis ทุกรุ่นวันนี้ รับทันที voucher ส่วนลด 10,000 บาท โปรโมชั่นพิเศษตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 31 ธันวาคม 2566 รถจักรยานยนต์รุ่น Horizon 300 ราคา 129,900 บาท ผ่อนเริ่มต้นเพียง 2,000 บาทต่อเดือน ฟรี voucher ส่วนลด 10,000 บาท ฟรีประกันภัยรถหาย 1 ปี ฟรีค่าจดทะเบียนและพรบ เงื่อนไขเป็นไปตามที่บริษัทกำหนด เงื่อนไขเป็นไปตามที่สถาบันการเงินที่ร่วมรายการ ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ทางเว็บไซต์ alpha-volunteers.com YouTube youtube.com/alphavolunteers หรือโทร 02 079 1865 Facebook Alpha Volunteers Birdy Black Less Sugar หอมจัดเข้มจริง อร่อยต้องลอง Birdy Black Less Sugar หอมจัดเข้มจริง อร่อยต้องลอง เลือกกาแฟดำต้อง Birdy Black Less Sugar หอมจัดเข้มจริง อร่อยสุดๆ ต้องลอง น้ำตาลน้อยกว่าแค่ 35 แคลอรี่ อร่อยและดีขนาดนี้ ป่องนี้ต้องลองเลย
ครับผมเอาละวันนี้ฮอสลอนโซนะผมตังกุยลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่กันนะสวัสดีครับ
สวัสดีครับ